ใช่ไหมคะ
อันนี้ก็เป็นห้องที่ครูเก๋ turn ห้องที่บ้านคีตาหนึ่งห้องสำหรับการ นวด Raindrop โดยเฉพาะเลยนะคะ เพราะว่ารู้ว่ามันมีประโยชน์มหาศาลอย่างเงี้ยเนาะ อันนี้ก็ turn หนึ่งห้องเลยนะคะ คือไหนๆก็เนี่ยฮะแล้วก็คนที่มานะคะถ้าสมมติมา private เดี๋ยวนี้เราเสร็จแล้วเนาะประมาณครึ่งวันนะ
ใช่ค่ะ
ก็แต่น้องกลับตอนเย็นก็สามารถอยู่ในห้องเนี้ยก็พักผ่อน
ได้
ได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ก็อันนี้ก็
อ่านี่ให้ดูเซ็ต
Raindrop
Raindrop ค่ะ
ค่ะ
อ่า
เนี่ยนะคะ ก็จะมีน้ำมันอยู่หลายตัวอยู่
ใช่
คือ อันนี้มีน้ำมันอยู่ในนี้อยู่ปะ
ตอนนี้
โอเค อันนี้ละอ๋อ
ใช้
<laughs> ใช้ไปละ
ให้เห็นว่าใช้งานจริงๆค่ะ
กระโดกกระเดกไปละโอเคนะคะก็ใช้จริงๆ
ใช่เป็นน้ำมันที่ใช้จริง
จริงๆแถวเนี้ยนะคะอันเนี้ยที่